สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้มาดูสูตรเด่นล่างกันบนนะคะ ประจำงวดวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะสำหรับคลิปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรเด่นนะคะ จริงๆแล้วมันเป็นเด่นบนล่างนะคะ แต่ช่วงหลังๆมานี้มันจะมาเข้าที่ล่างนะคะ อาจารย์จะลองวางให้ชมดูนะคะ สูตรนี้อาจารย์ก็บอกนะคะ เกิดแทบทุกงวดเหมือนกันนะเนาะ อลองดูนะ สูตรนี้จะไม่ยากนะคะ เราจะใช้แค่ร้อยบนตัวเดียวบวกกับหนึ่งคงที่มีค่าเท่ากับ x แล้วก็บวกหนึ่งจะมีสองตัวนะคะ สูตรนี้จะค่อนข้างเดินยาวนะคะ ดูช่วงที่มันเข้าล่างมาตั้งแต่งวดที่ออกแปดสองมานะคะ เราก็จะร้อยครั้งร้อยบนนะคะเจ็ดหกหนึ่งนี่เอาเจ็ดบวกกับหนึ่งก็เป็นแปดนะคะแปดบวกหนึ่งก็เป็นเก้าหวยก็ออกแปดสอง เมื่อต่อมาก็เอาสองนะคะบวกกับหนึ่งก็เป็นสาม สามกับสี่ก็ออกแปดสามแบบนี้นะคะงวดที่สามนี่ก็เอาสองที่เป็นหลักร้อยบวกกับหนึ่งก็ได้สาม สามสี่ออกสามหกนะคะศูนย์บวกหนึ่งนะคะได้หนึ่ง หนึ่งกับสองก็ออกเก้าสองงวดที่ห้านี้นะคะก็จะเป็นหนึ่งนะคะบวกหนึ่ง เป็นสองนะคะสองเดินไปเป็นสามออกสามศูนย์นะ สามกับหนึ่งเป็นสี่ได้สี่กับห้าออกห้าเจ็ดนะคะ งวดที่เจ็ดนี้ก็เอาห้าบวกหนึ่งเป็นหก ได้หกกับเจ็ดก็ออกเป็นศูนย์เจ็ดนะคะงวดที่แปดนี่ก็ได้เก้านะคะบวกกับหนึ่ง เก้าที่เป็นหลักร้อยนะคะก็เป็นสิบนะคะแล้วก็ได้ศูนย์กับหนึ่งออกศูนย์สาม งวดที่งวดที่งวดที่เก้านี่ก็เอาแปดนะคะ บวกหนึ่งก็ได้เก้า เก้ากับศูนย์ออกหนึ่งศูนย์เข้าเลขศูนย์นะคะ ต่อมาเป็นงวดที่สิบนะคะหกที่เป็นหลักร้อยนี่บวกกับหนึ่งคงที่นะคะก็ได้เจ็ดกับแปดนะคะสำหรับงวดที่แล้วนะเจ็ดกับแปดก็ออกมาที่ห้าแปดก็ยังมาที่เลขแปดนะคะสำหรับงวดนี้นะคะก็จะเอาหลักร้อยที่ออกเก้าหนึ่งเก้านะคะ เอาบวกกับหนึ่งคงที่เก้ากับหนึ่งบวกกันก็เป็นสิบนะคะ ก็เป็นศูนย์กับหนึ่งนะคะจะมาต่อไปไหมนะคะอาจารย์จะเขียนไว้ตรงนี้นะคะมีทั้งหมด ยี่สิบห้างวดนะคะไม่หลุดเลยนะ รอผลนะคะเป็นเด่น จริงๆแล้วมันเป็นเด่นล่างนะเด่นเด่นบนล่างนะคะแต่ในที่นี้อาจารย์จะเขียนว่าเด่นล่างกันบนไว้ด้วยนะคะ กรณีถ้ามันไม่มาล่างนะคะมันก็อาจจะไปขึ้นบนนะคะแต่ในที่นี้มันจะอยู่ที่ล่างนะคะมาทั้งหมดสิบงวดติดแล้วนะคะสิบงวดติดนะคะตรงนี้ ก็รอผลนะคะวันที่สองพฤษภาหกห้านะคะเอ่อเป็นสมัยก่อนอาจารย์ก็วางมานะคะคนคนเจอมาก็มีตั้งแต่งวดที่ออก ตรงนี้เลยนะคะงวดแรกนี่ค่ะ นี่ค่ะ ตั้งแต่แปดเก้านี่ค่ะก็มาล่างมาบนนะคะสลับกันตรงเครื่องหมายถูกนี่ค่ะจะไม่หลุดเลยนะคะจะมาล่างนะคะแล้วก็มีบนบ้างปะปลายนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนี่ยถ้าหลุดที่ล่างนะคะก็จะไปอยู่ที่บนนะคะ แต่ถ้าหลุดล่างก็จะไปอยู่บนนะคะ อันนี้มาที่บนนะล่างไม่มีอย่างนี้นะคะอ่าหลุดไปบนก็มากลับมาที่ล่างยาวมาเลยนะคะจนจนถึงปัจจุบันนี้นะคะก็ อาจารย์ก็จะเขียนไว้ว่านะคะเด่นล่างกันบนนะคะสูตรนี้ก็เริ่มแบบ คนก็ใช้กันเป็นจำนวนมากแล้วนะคะ งวดที่แล้วนี่ก็มาที่ ตรงนี้นะคะที่เป็นเลขแปดนี่เจ็ดกับแปดนะคะสำหรับงวดนี้ก็ศูนย์กับหนึ่งก็มาที่แปดนะที่เป็นหลักหน่วยงวดที่แล้วก็เป็นเลขแปดงวดนี้ก็เป็นเลขศูนย์นะคะอยู่ตามนี้นะ เดี๋ยวอาจารย์จะแต้มสีไว้ให้นะคะทั้งหมดนี่นะคะดูตามนี้ก็คือ เอ่อยี่สิบห้างวดนะคะตรงนี้ก็จะเป็นเลขศูนย์ เก้าเก้าศูนย์เลขศูนย์นะคะมาที่เลขศูนย์แล้วก็นี้เลขงวดที่แล้วก็เลขแปดอย่างนี้นะคะ นี่ ลองดูนะคะ จะมาต่อไปไหมลองกันกันไว้บ้างนะคะ เอ่อเครื่องหมายถูกก็จะได้มาทุกงวดเหมือนกันนะคะตามนี้นะ ก็จะถูกทุกงวดนะคะสำหรับงวดนี้ก็รออยู่นะคะอาจารย์จะคัดลอกมาให้ชมนะคะไม่ได้เอานี่มาฮะเอามาเพราะว่าส่วนใหญ่มันก็จะเป็น เป็นเด่นล่างกันบนนะคะที่อาจารย์เขียนไว้ตรงนี้นะเด่นล่างนะคะ จะมาถ้านับจำนวนการมาแล้วจะมาล่างมากกว่านะคะจะหลุดล่างไป สามงวดนะคะแต่ก็จะไปอยู่ที่บนนะคะ ตรง ตรงเด่นล่างโอ้ยใช้ปากกาผิดนะคะเดี๋ยว เออเขียนตรงนี้หน่อยนะคะเป็นเด่นล่างกันบนนะคะ ยี่สิบห้างวดนะคะยี่สิบห้างวด อ่ายี่สิบห้างวดค่ะไม่หลุดเลยนะคะไม่หลุด ถ้ามันหลุดล่างมันจะไปอยู่ที่บนนะคะ แต่ในสูตรมันเองจะไม่หลุดเลยนะคะตามนี้นะ อาจารย์ก็จะค่อยๆทยอยลงในสูตรที่มันเข้าๆนะคะของงวดที่แล้ว จะเป็นอันนี้จะเป็นสูตรเก่านะคะใครใครก็ทราบนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะก็ลองถ้าเราชอบที่มันอยู่ล่างแล้วก็กันไว้นะคะเอาไม่ต้องเลือกนะคะเอาทั้งสองตัวนี้เลยไปจับกับตัวที่เราชอบนะคะนะลองลองติดเอาไว้สองชุดนี้แต่ในที่นี้อาจารย์ก็ยังไม่ทราบว่าเราจะเอาไปจับกับอะไรนะคะถ้าเราชอบตรงนี้นะคะเราอาจจะไปเรียนแต้มนะคะ เอาไปจับกับตัวแต้มที่มันแต้มมานะคะแต้มมามีอะไรบ้างแล้วตรงไหนที่มันมีเลขศูนย์กับเลขหนึ่งติดอยู่เราก็อาจจะเออเอา ลอกเอาตรงนั้นมาก็ได้นะ แต้มมันก็เข้าอยู่นะคะ เข้าอยู่นะคะ ถ้าเกิดใครได้ชมแต้ม มีหลายสูตรนะคะ ที่เป็นแต้มล่าง มันก็จะเข้ามาแทบทุกสูตรเลยนะคะ ที่อาจารย์วางไว้ให้จะมีแบบเพิ่งจะเข้ามาหกงวดเจ็ดงวดอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เข้าอยู่นะ ส่วนส่วนสองสูตรที่วางคู่กันนะคะ เป็นระยะยาวนั้นก็ ชนกันนะคะ ที่แปดศูนย์ แปดศูนย์สองสามนะคะแปดศูนย์สองสามจะชนทั้งหมดสี่ตัวนะคะหวยออกห้าแปดก็เข้าอยู่นะคะ เดี๋ยวลองทำดูนะ เดี๋ยวอาจารย์จะ ทำแต้มให้นะคะ แล้วก็จะจับชนแค่สองสูตร แล้วก็จะวางสูตรที่เข้าแนบไว้ให้ด้วยนะคะ และเผื่อใครจะชอบนะคะ แล้วก็เอาไปคัดลอกคัดเลือกเองนะคะนะ อาจารย์จะไม่คัดเลือกให้นะคะ จะคัดเลือกให้เฉพาะสองสูตรที่เดินมาคู่กันนะคะไอ้สูตรที่เข้าแบบเจ็ดงวดแปดงวดอาจารย์ก็จะไม่วะไม่ ไม่เอามาชนให้นะคะไม่ไม่เอามาเทียบชนให้นะคะ เพราะอาจารย์กลัวว่ามันจะหลุดนะนะตามนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็น คลิปประจำงวดวันที่สองนะคะสองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้จะเป็นเด่นล่างนะคะกันบนนะคะที่ให้อาจารย์ให้ชมนะคะ ตัวในตัวที่เป็นล่างนี้ก็จะมีหลุดไปบ้างนะคะ จะมีหลุด ไปตรงงวดเก้าศูนย์สามแปดสามนี่นะคะแล้วก็ห้าเจ็ดแต่มันจะหลุดไปอยู่ที่บนนะคะนอกนั้นก็จะกลับมาดีนะคะ ลองดูนะคะว่าจะมีต่อไปไหมลองไปดูที่หลักสิบกับหลักหน่วยที่อาจารย์วางไว้ให้ในคลิปที่หนึ่งนะคะมีเลขศูนย์กับเลขหนึ่งปรากฏอยู่ในหลักสิบหรือหลักหน่วยบ้างไหมอะไรอย่างนี้นะคะเราก็สามารถจะดันสูตรสองตัวนี้ไปอยู่ในหลักสิบหรือหลักหน่วยถ้ามันชนนะคะ ก็ต้อง แล้วแต่ท่านผู้ชมนะคะกับเพื่อนสมาชิกจะเห็นสมควรเป็นยังไงนะคะ อันนี้อาจารย์เอามาให้ชมแบบอันนี้สูตรนี้สูตรเดียวเลยนะคะเอาไว้ก่อนนะไม่เอาไปเทียบกับสูตรไหนทั้งสิ้นนะคะเอาตามนี้ก่อนนะ สำหรับคลิปนี้นะคะอาจารย์ก็ฝากนะคะศูนย์กับหนึ่งนะคะซึ่งเป็นเด่นที่ล่างกันบนเอาไว้นะคะเดี๋ยวพบกับอาจารย์ใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ